สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ ทางช่องเชียงยาพาเลาะกับมีแนวทางแหละครับ แนวทางจาก พอเซียนนอนหน้าเนาะครับเนาะครับเซียนนอนหน้าเพิ่นครับเดี๋ยวไปขอตัวเลขมาแล้วครับ สำหรับเพิ่นก็อยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะครับเนาะครับ อยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ครับเพิ่นก็เอาตัวเลขมาให้แล้วนะครับครับ ครับตัวเลขของเพิ่นก็งามงามครับ งวดที่แล้วก็เขาตะเลขวิ่งเด้อของเซียนนอนหน้าครับ จับคู่มาให้ก็บ่ถือ ครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ มีหลุดมีพลาดเป็นธรรมดาครับ ก็เอาแนวนอนบ่ได้ดอกสำหรับตัวเลขครับ ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับครับ งวดวันที่สิบหกล่ะครับเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกหกล่ะครับ ครับ ตัวเลขของเพิ่นครับของรัฐบาลไทยนะครับเด้อ ครับ งวดประจำวันที่สิบหกล่ะครับครับลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ คือสิมีอยู่เนาะครับเนาะครับเพิ่นได้ส่งมาช้านะจักหน้อยก็บ่เป็นหยัง ครับ ปกติของเพิ่นก็ต้องงวดต้องงวดหมดล่ะครับ ครับก็ยากเวียกยากงานแต่ละคนเนาะครับเนาะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับพอเซียนนอนหน้าครับ เซียนนอนหน้าเพิ่นให้มามาเรื่อยๆครับ เอาไปลำไปเรื่อยนำกันเนาะครับเนาะครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับ ครับนี่เป็นตัวเลข ของงวดที่แล้วเด้อครับเด้อ งวดที่แล้วงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกแหละครับของเซียนนอนหน้าของเพิ่นครับเพิ่นให้บนอย่างเดียวครับ บนครับ ศูนย์ กับหก ครับเลขวิ่งของเพิ่น ครับ กลมมาให้กับศูนย์แหละครับ ครับจับคู่ถือแล้วครับเนาะเขาตั้งหกครับ เขาตั้งหกครับ ดอกหกสามเนาะครับเนาะว่ากัน เขาตั้งหกครับอันนี้กลุ่มไม้นะครับเด้อครับจะสับสนครับของเพิ่นก็เดินดีครับมาดีเนาะครับเนาะ ครับจับคู่มาให้ก็หกหนึ่งแหละครับหกแปดแหละครับ ก็หนึ่งสี่ มันออกหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ครับบ่บ่เข้าเนาะครับเนาะงวดที่แล้วแต่ว่าเลขวิ่งเข้าครับ เข้าเต็มๆแหละครับวิ่งของเพิ่นครับวิ่งลูดของเพิ่นให้หกมาออกหกสามครับ ลางหกสามเนาะครับเนาะครับ ครับตามต่อนะครับเด้องวดนี้ครับ สำหรับเซียนนอนหน้าครับ เลขของเพิ่นก็ถือว่าดีมาตลอดอยู่ครับ ครับ มีงวดนี้แหละครับว่าเขาครับ เขาตะเลขวิ่งเนาะครับเนาะครับ ครับเพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นให้มาบนรางเลยครับบัดนี้ ครับงวดนี้ครับเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์ใหม่ที่ครับ เพิ่นให้มาบนรางเนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ครับ วันที่ ครับ เป็นเซียนนอนหน้าด้วยครับ สุดของเซียนนอนหน้าครับ เซียนนอนนาครับ วันที่สิบครับวันที่ วันที่สิบหก งวดวันที่สิบหกพฤศจิกาครับ หกหกเด้อครับเด้อครับ หกหกเนาะครับ ก็มีรุดหน่อยแหละครับของเพิ่นเนาะครับที่จับของเพิ่นมาเรื่อยๆอยู่ครับ ครับผู้ใดมักก็จังจัดเด้อครับเด้อครับผู้ใดขัด กับพานครับทางส่องเสนอมาเป็นเพียงแนวทางครับ ครับเซียนนอนนาเพิ่นให้มากับ วิ่งบนล่างเลยครับ วิ่งบนล่างเนาะครับเนาะ วิ่งบนล่าง บนล่างครับ ไปทั้งบนทั้งล่างเลยครับ งวดนี้ครับ บนล่าง เพิ่นให้มาศูนย์กับหนึ่งครับ ศูนย์ครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับเด้อเลขวิ่งของเพิ่นครับจับเอาครับ สำหรับเลขวิ่งของเพิ่นศูนย์กับหนึ่ง ครับมางามๆเอาไปหาจับมาบ่ายเบิ่งครับ ศูนย์หนึ่ง ครับ จับคู่ มีทั้งหมดแปดคู่ครับ งวดนี้มีทั้งหมดแปดคู่ครับ สาม สามศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เลขรัฐบาลนะครับนี่ครับ ศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเนาะครับเนาะครับสี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็สามห้า สามห้า สามห้า สี่หก หกสี่ไหมครับหกสี่ หกสี่ หกสี่ หกหนึ่ง หกหนึ่ง มีแปดคู่นะครับเนาะครับ เพิ่นกลมมาให้กับ กลมเดียวครับ หกสี่ครับหกสี่ หกสี่ ตัวร่องของเพิ่นนี่ครับ ศูนย์หนึ่งนี่ร่องครับ หกสี่ ครับสำหรับเลข วิ่งบนรางนะครับเด้อของเซียนนอนนาครับ หกสี่ ตัวร่องศูนย์หนึ่งครับตัวร่องนะครับเนาะ สำหรับเลขสามตัวของเพิ่นมันมีอยู่สี่สาม มีอยู่สามหางครับ มีอยู่สามหางนะครับเนาะ อยู่สามสี่ สามหาง เอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อสำหรับเลขสามตัวของเพิ่น ครับ ก็มีอยู่หก สี่ หนึ่ง ห้า ห้า ห้าสาม ศูนย์ สาม สี่ สามสี่ ห้าครับมีแค่นี้ครับเลขของเพิ่นครับ บ่บ่หลายคู่ครับ ตัวรองของเพิ่นครับ หกสี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวรองนะครับเด้อครับศูนย์หนึ่งแต่ว่าเพิ่น เลขวิ่งของเพิ่นกับศูนย์หนึ่งครับศูนย์กับหนึ่งครับเลขวิ่งของเพิ่น แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเป็นตัวรองครับกลับไปกลับมาแล้วครับเนาะสำหรับเลขเซียนนอนนาครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งครับ ถ้ามักก็จังจัดถ้าขัดก็ผ่านครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะทาง YouTube ด้วยครับเด้อ ครับขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะสำหรับเด็กรัฐบาลไทยครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งนะครับเด้อครับ เอามาตอนมาฝากครับสำหรับเซียนนอนนาครับ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับ ครับเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ เชียงยาพาเลาะ ครับนำเสนอครับ เอามาตอนมาฝากพี่พาน้องแล้วครับ ครับสำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับเด้อ เอาไปครับเอาไปครับ ไปจับไปบายเบิ้ง ครับชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มของเพิ่นแล้วครับราคาเพิ่นมีโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับ จับไว้ครับ เลขก็งามอยู่ครับ เลขเล่า สูตรคำนวณเนาะครับเนาะ เป็นสูตรคำนวณครับ ก็มีอยู่ศูนย์หนึ่งแหละครับเพิ่นให้วิ่งวิ่งบนวิ่งล่างนะครับเด้องวดนี้ ครับเพิ่นบ่มั่นใจคืองวดก่อนครับ ก็ สามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่แหละครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแหละครับ สามห้า หกสี่หกหนึ่งครับ สำหรับเลขสามตัวก็ หกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเด้อครับเด้อ หกสี่หนึ่งห้าสามศูนย์ สามสี่ห้าครับเป็นเลขสเตทเนาะครับเนาะสำหรับสองเซียนเซียงยาพาเลาะได้นำเสนอครับ จาก เซียนนอนหน้าล่ะครับ พอเซียนนอนหน้าเนาะครับเนาะครับเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดมักก็จังจัดผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะครับลอตเตอรี่เด้อครับเด้อครับหาเบิ่งครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามการกดไลค์กดแชร์ให้เสียงยาพาเลาะทางช่องก็ขอขอบคุณคุณหลายๆครับ ครับผมมีแนวตอนมาฝากนะครับเอาตัดตัวเลขงามๆแล้วมา มาฝากเนาะครับเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายแหละครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับ นอนหลับฝันดีครับ ครับ ครับพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ